สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI รายการที่จะย่อยเรื่องหุ้นเทคโนโลยีซับซ้อน ให้กลายเป็นเรื่องเล่าเข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนยุคใหม่ วันนี้อยู่กับไม้ค่ะ
และผมแทนครับ วันนี้เรามีเคสที่น่าสนใจมากครับไมค์เป็นหุ้นที่ยืนอยู่ตรงกลางระหว่างโลกยุคเก่าอย่างรถไฟ และสงครามยุคใหม่อย่างโดรน ซึ่งราคากำลังร้อนแรงมากในปี 2025 นี้ นั่นคือ Ondas Holdings หรือ ONDS ครับ
น่าสนใจตรงคำว่ารถไฟกับโดรนนี่แหละค่ะพี่แทน ปกติสองอย่างนี้มันดูไม่น่าจะมาอยู่บริษัทเดียวกันได้เลย แล้วทำไมมันถึงกลายเป็นหุ้นที่สำคัญในตอนนี้คะ
นั่นสิครับ ฟังดูคนละขั้วเลย แต่ความเชื่อมโยงคือคำว่า Network หรือเครือข่ายครับ ONDS เขาบอกว่าตัวเองเป็นคนสร้างระบบปฏิบัติการให้โครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ เรื่องมันเริ่มที่เส้นตายครับไมค์เดือนกันยายนปี 2025 นี้ คือจุดเปลี่ยนสำคัญของวงการรถไฟสหรัฐครับ เพราะกฎหมายจาก FCC หรือกสทช อเมริกา บังคับให้ผู้ประกอบการรถไฟทุกประเภท ต้องย้ายคลื่นความถี่วิทยุที่ใช้สื่อสาร จากระบบเก่า 900 เมกะเฮิรตซ์ไปสู่ระบบใหม่ 900 แบนด์วิดท์ครับ
อ๋อ เหมือนบังคับเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือสมัยก่อนหรือเปล่าคะ
เป๊ะเลยครับ แต่นี่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนมือถือ มันคือการรื้อระบบสื่อสารความปลอดภัยของรถไฟทั้งประเทศ และเทคโนโลยีที่ถูกเลือกให้เป็นมาตรฐานใหม่ของสมาคมรถไฟอเมริกัน ก็คือเทคโนโลยี Full Max หรือ .16 ของ ONDAS นี่แหละครับ
แปลว่ารถไฟทุกขบวนจำเป็นต้องใช้ของเขา ไม่ใช้ไม่ได้
ถูกต้องครับ มันคือ Forced Upgrade Cycle หรือวัฏจักรการอัปเกรดแบบบังคับ ถ้าไม่เปลี่ยนรถไฟวิ่งไม่ได้ ซึ่ง ONDAS กินรวบตลาดนี้ เพราะเทคโนโลยีเขาออกแบบมาเพื่อส่งข้อมูลความปลอดภัยในระยะไกลๆ ระดับ 30 ไมล์ โดยไม่ต้องตั้งเสาถี่ๆเหมือน 5G ทั่วไปครับ
โอเค เห็นภาพฝั่งรถไฟแล้วว่าเป็นเสือนอนกินจากสัมปทาน แล้วฝั่งโดรนล่ะคะพี่แทน เห็นบอกว่าเป็นนักล่า
อันนี้คือพระเอกตัวจริงที่ทำให้รายได้เขาโต 6 เท่าในปีนี้ครับไมค์ไมค์ลองนึกภาพสงครามยุคนี้สิครับ ภัยคุกคามไม่ใช่เครื่องบินรบใหญ่ ๆ แล้ว แต่เป็นโดรนลำเล็ก ๆ ครับ Ondas มีบริษัทลูกชื่อ Ondas Autonomous Systems หรือ OAS ที่มีของดี 2 อย่าง อย่างแรกคือ Optimus โดรนเฝ้ายามที่บินเอง ชาร์จเอง เปลี่ยนแบตเองได้โดยไม่ต้องมีคนคุม แต่อย่างที่ 2 นี่เด็ดกว่า คือ Iron Drone Raider เจ้านี่คือนักล่าโดรนครับ
นักล่าโดรนคือบินไปชนเหรอคะ
เกือบถูกครับ ปกติเราจะเห็นปืนตัดสัญญาณหรือ jammer ใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้โดรนทหารมันฉลาด มันบิน auto ไม่ต้องใช้สัญญาณ ปืนพวกนั้นเลยทำอะไรไม่ได้ เจ้า Iron Drone Raider มันเลยใช้วิธี Hard Kill คือบินพุ่งเข้าไป ล็อกเป้าด้วย AI แล้วยิงตะข่ายจับเลยครับ
โห
ล้ำมาก เหมือนหนังไซไฟเลย แล้วในมุมตัวเลขการเงินล่ะคะพี่แทน story ดีแต่ตัวเลขแย่หรือเปล่าคะ
ปี 2025 นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนหรือ inflection point ของเขา รายได้ไตรมาส 3 ปี 2025 โตขึ้น 580%แตะ 10 ล้านเหรียญ ที่น่าตกใจคือ เขาระดมทุนได้มหาศาลเกือบ 855 ล้านเหรียญในปีนี้ เปลี่ยนจากบริษัทเล็กๆ กลายเป็นบริษัทที่มีเงินสดล้นมือ พร้อมไล่ซื้อกิจการอื่นๆ มาเสริมทัพ
รายได้โต เงินสดเยอะ ฟังดู perfect แต่ในโลกการลงทุนไม่มีอะไรไม่มีความเสี่ยงใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ความเสี่ยงใหญ่สุดตอนนี้คือราคาครับ หุ้นวิ่งขึ้นมา 700%ในปีเดียว แปลว่าความคาดหวังมันสูงเสียดท้องฟ้า ถ้าส่งมอบงานรถไฟไม่ทันเส้นตาย หรือยอดขายโดรนสะดุดแค่นิดเดียว ราคาก็พร้อมจะร่วงหนักๆ ได้เหมือนกันครับ
สรุปคือเป็นหุ้นที่พื้นฐานเปลี่ยนจริง มีstory ระดับเมกะเทรนด์รองรับทั้งรถไฟและสงคราม แต่ราคาหุ้นก็รับข่าวดีไปมากแล้ว ใครจะเข้าตอนนี้ต้องทำการบ้านหนักเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องติดตามว่าปี 2026 เขาจะทำรายได้แตะ 110 ล้านเหรียญตามเป้าหมายได้จริงไหม ถ้าทำได้ ONDAS ก็อาจจะเป็นหุ้นเปลี่ยนชีวิตได้ครับ
ครบถ้วนมาก ๆ ค่ะ ใครที่ชอบหุ้นเทคโนโลยีที่มีการใช้งานจริง ไม่ใช่แค่ความฝัน ONDS เป็นตัวเลือกที่น่าศึกษาต่อจริง ๆ ค่ะ
สำหรับวันนี้ข้อมูลแน่น ๆ แบบนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครชอบคลิปแนววิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราและทีมงาน AI ด้วยนะครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการคุยหุ้นกับ AI สวัส